มาจ้าพี่น้องคะมื้อนี้ที่พาพี่น้องกินน้ำข้าวปุ้นน้ำยาปลานิลนะคะ นี่มาผักของเฮาพี่น้องคะมะละก็มีมาจ้ามากินน้ำทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะมาพอกันทิพย์เวลาจะพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะมาพี่น้องคะมื้อนี้พอสองเอื่อยน้องอีกแล้ว
สวย
สวยน้ำข้าวปุ้นอันนี้น้ำขนมจีนที่ที่เฮ็ดให้แม่แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องแม่เป็นเป็นอันพาน้องลิซ่าไปหายาก็เลยได้เฮ็ด
อืม
เฮ็ดแนวไปให้กินถ่าไปกับ ก็เลยได้กิน
คนดีขนาด
<laughs> อืม น่าอร่อยมาก แซ่บหลายเสร็จเอาไป
อืม
สิว่าหมุมมือคือเก่าขออย่าใช้มือด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ใส่ผักก่อน
อืม มาละ อืม แซ่บมาก
อร่อย อืม
เหมือนที่ <laughs> อันไหนกินเนี่ย
ว้า น้ำลายแตก
ข้าวกินลูกค้ามากหรอกอืมค่ะ อืมพี่ไก่ ไม่ได้ยินเลยค่ะ จ้าบ้าขาย <laughs> เอาได้ยินเร็วเลย เป็นไฟ
มันเห็นจะมาทางนี่
อืม
จำเนาะ
อืม อืม
หอม
พี่น้องมาเห็นมากอีกแล้ว มากนอนอยู่จ้ะ มากนอนเสาคือเก่าเฮ็ดงาน งานเขามาสองมื้อ อืม ครับ ก็ปากบ่บอก
แซ่บ
อืม มื้อนี้ทรงร้อนร้อนแดดร้อน
มื้อเช้าช่วงเย็น
อืม ตอนเช้ากับตอนเย็นน่ะ อากาศจะเย็น แต่ว่าตอนกลางวันน่ะ ก็ประมาณยี่สิบเก้าสามสิบองศา แต่ว่ามันมีแดดค่ะ อืม แบบ
อืม
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
แม่น
มีพี่น้องคนถามอยู่เด้ ต้องถามน้องนัดว่าทำใจได้หรือยัง
ธรรมดาพี่น้อง
<laughs> ถ้าหนังหูจัก พี่น้องถามว่า อยากเห็นพ่อน้องหนูลิน กินก็บ่ปาก <laughs> เรื่องอะไรล่ะ
ฮะ ว่า
คือตอนนี้น้องนัทเป็น single mom
พ่อน้องหนูเนี่ย บ่ได้อยู่นำกันแล้วจ้ะพี่น้อง
บ่ได้อยู่นำกันแล้วค่ะ ก็เลยอยากให้ได้ยินจากปากน้องเขา
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บ่ได้เลี้ยงเดี่ยวดอกจ้ะ เลี้ยงหลายคน
หลายคนอยู่ ก่อนหน้านี้ก็ก็อยู่ด้วยกันอยู่เนาะ เพิ่งจะมาไม่ได้อยู่ด้วยกันน่าจะเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
ประมาณเดือนนี้ล่ะจ้ะ
เพิ่งแยกทางกันได้เดือนหนึ่งเลยเหรอจ๊ะ ก่อนหน้านี้เขาก็ทำงานอยู่ ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าเขาทำงานอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ อยู่อบตพี่น้อง
ชีวิตเส้นทางมันสวนกัน
ไปกันไม่ได้ก็ต้องแยกทางกัน มันหายใช้ชีวิตมาซ้ำนี่เด้
อืม
ส่วนผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงลูกช่วยน้องนัดอะ ติดต่อเข้ามาได้เด้อจ้ะ จะเอาฝรั่งหรือเอาหยังให้พี่น้องหาให้ <laughs> ตอนนี้ยังบ่พร้อมนะ
ไม่หอมจ้ะ
สิไปเอาผัวฝรั่งพุ่นนะ <laughs> มึงเด้อ มึงเด้อ
แต่ฝรั่งก็เว้าบ่เป็นอยู่ค่ะ
ฝรั่งก็ว่าจ้ะ
หมากฝรั่งยำเป็นอยู่
มันสิเว้าเป็นเองดอกอัตโนมัติ นอนนำกันสองสามเทื่อมันก็เว้าได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ภาษากายพาไป เดี๋ยวมันก็จูนเข้าหากันได้ ไม่มีใครเป็นได้ทุกอย่างหรอกโลกเนี้ย ต้องเรียนรู้แหละ
อืม หอมแซ่บ
อือฮึ แบบ
แซ่บอีหลี บ่ได้กินโดนบ่บุ อืม พลาดนะมื้อนี้ผู้ใดบ่มากิน
อืม แต่บางคนก็สิลืมแต่เราล่ะ เราได้กินเพิ่นกินก่อนล่ะ
อืม
อืม ข้าวปลากินเรื่อย ปลาเฮ็ดกับปลานอก มันนอกพี่น้อง ก็เลยซื้อกันกินเอา อุดหนุนกัน ส่วนพี่น้องก็ถามหา ถามเรื่องหุ้นอยู่ เดี๋ยวมาตอบคำถามพี่น้อง เพราะว่าที่บ่ค่อยได้ตอบคอม อั่น คอมเมนต์พี่น้อง หลายมื้อละ แต่เข้าไปอ่านอยู่จ้ะ
อือเห็นนะ
พี่น้องก็ถามไอ้หุ้นว่า เพิ่นมักใส่ผ้าถุงซั้นบ่
แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ เพิ่นใส่มาตั้งแต่เพิ่น เพิ่นแต่น้อยบ่ฮึ ตั้งแต่เพิ่นเป็นกะเทยพู้นล่ะ
แต่เป็น
เป็นตุ๊ดเป็นกะเทยเขาลง
เข้าโรงเรียนมา ตอนอยู่โรงเรียนก็ยังใส่ส้งอยู่จ้ะ
อืม
ใส่หยังอยู่
บัดนี้ ค่ะ
จ้า โอ้ย
บัดทีนี้ หุ้นออกโรงเรียน ป. หก หรือ ม. หนึ่ง ม. สอง นี่ล่ะพี่น้อง บ่ค่อย ที่บ่แน่ใจ แต่ว่าน้องออก ออกโรงเรียนก่อน โดย ก็คือว่าน้องน่ะมักการไปยอสะดุ้ง ไปตก อั่น ไปยกสะดุ้งพี่น้อง มักหากินหาปูหาปลา เพิ่นก็เลยใช้ชีวิตหาปูหาปลาขายของมาจั่งซี้หลายปีแล้วเดะพี่น้อง เพิ่นออกจากโรงเรียนเพิ่นมักหาเงิน เพิ่นก็ทุกมื้อนี้หาเงินใช้เองตั้งแต่ออกโรงเรียนค่ะ บ่ได้ขอแม่ เพิ่นก็มี อั่น หมู่ฝูงของเพิ่นนี่ก็เป็นคล้ายคล้ายกัน เป็นคือกันใส่ผ้าถุงนำกันแล้วก็เคี้ยวหมากพี่น้อง มีจั่งซี้ อยู่นำ อั่น หุ้นน่ะ ตลกพี่น้องเอ้ย หัวหมดมื้อหมดคืน ตลกหลายคือจั่งผู้เฒ่าเก่านี่ล่ะจ้ะ คือคือ แล้วก็ หุ่นเนี่ยชอบเป็นแบบนี้ แต่เขาไม่ได้แบบแต่งหญิงนะคะ เขาไม่มักแต่งหญิง แต่ว่าชอบใส่ผ้าถุง มักใส่ผ้าถุงพี่น้อง แต่ว่าเป็น เป็นกระเทยที่แบบว่า มัน มันมีหลายแบบเนาะ ที่เป็นเพศสองเพศสาม คือแบบนึงก็สิมักงามไปเลย บ่เฮ็ดหยังที่แบบเป็นของผู้ชาย แต่ว่าหุ่นเนี่ย ใจน่ะมักเป็นผู้หญิงพี่น้อง แต่ว่าร่างกายเพิ่นน่ะ เพิ่นแบบว่า เอ้า แล้วลูกค้ามาพอดีพี่น้องคะ โอเค ขายของก่อนเลยค่ะ ลูกค้าย่างมาพอดี จ้า เตี้ย
ใครบอกให้มาเปิดตอนนี้
เอา ก็ทุกวันหรือเปล่าเวลาเนี้ย มื้อนี้มันขึ้น
ฉันก็ทำทุกวันหรือเปล่าเวลานี้น่ะ
บอ บอ เวลานี้เธออาบน้ำแล้ว
มื้อนี้ มื้อนี้มันขึ้น
อืม มื้อนี้มันขึ้น ผัวบ่อยู่เด้ <laughs> แต่ก่อนหัวแซ่เลยพี่น้องค่ะ เอา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องมันวุ่นวายหลาย หนึ่งกับลูกค้าเขา หนึ่งกับเสียงนั่นเสียงนี่ ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ